ออกมา ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ ส่ง ลอง โชว์การ ยัดมวยให้เขาดูเขาจะ
เอาชื่ออื่นเนี่ยเราเล่นเป็นคนจีนไง
ก็
อาฟงอาฟงอาฟงชื่ออาฟงอาฟงนี่ก็อาฟ้าน
ไม่ใช่เขาชื่อจูเฟิน
แหม
จูเฟิน
หนิงตะ
หนิงหลิวหนิงตะ
ของมึงก็ชื่อหนิงไม่เห็นพูดเลย
มาแล้ว
ฮะ
โอ้ยนั่นเรื่องมัน20 กว่าปีแล้วของมึงอะเพิ่งใหม่ๆถ้ามันหามาไม่ได้ล่ะเหลืองๆเส้นๆกินแล้วท้องเสีย
ถูกต้อง
พี่ลองนึกดูดีๆสิ
ก้มหัวไปเลย
ตบกูเรื่องอะไร
ฉันลูกพี่แก อยู่เฉยครับมือนิ่งครับผม เป็นการให้เกียรติเจ้าภาพ
มึงให้เกียรติเจ้าภาพแต่มึงไม่ให้เกียรติ
เจ้าภาพเชิญคุณครับ เชิญครับ
เดี๋ยวไอคนตีเป็นน่ะไม่ว่าหรอก แต่ไอเนี่ยมันตีไม่เป็น พอทีนี้พอตีไม่เป็นมันก็เริ่มโน ก่อนโนมันเจ็บก่อน
คุณต้องสำรวมหน่อยครับสำรวมครับ
โอ้ยสำรวมไม่ได้หรอกขนาดนี้ นี่ผมต้องยืนสำรวมอีกเหรอ
ครับผมเชิญคุณต่อไปครับ เคารพศพ เอาไหม เวลาเขาเล่นไม่ดูเลยบ้า เข้าไปเคารพศพก่อน ไป
เดี๋ยว ดอกหายไปไหน
โอ้ดิ
ถ้ามีดอกอ่ะยังช่วยซับได้ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันจะเป็นแนว
คุณถือผิดครับผม
ผิดครับ
เริ่มนะครับ
อยู่บ้านยังไงเนี่ยไม่ได้ดูแลอะไรเลยเนี่ย
คือแต่ว่าคงไปไม่ไกลหรอกค่ะท่านคะทางนี้ ทำแผลแล้วเข้านอนก่อนดีไหมคะ
ตอนนี้ลูกผมหายไป